ค่าตัว 125 ล้านปอนด์ แต่ยังไม่มีแม้แต่ลูกยิงเข้ากรอบในพรีเมียร์ลีก อเล็กซานเดอร์ อีซัค ชื่อที่ลิเวอร์พูลเชื่อว่าจะเปลี่ยนชะตาของสโมสร แต่หลังจากหลายสัปดาห์ในแอนฟิลด์แฟนบอลเริ่มตั้งคำถามว่า นี่หรือคือกองหน้าที่เราจ่ายแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะพาไปดูว่าทำไมลิเวอร์พูลยังรอ Isak ตัวจริงอยู่ และทำไมเวลานั้นอาจจะมาถึงแล้วจริง ๆ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆ ที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด ฤดูกาลนี้มีชื่อหนึ่งที่แฟนลิเวอร์พูลทั่วโลกพูดถึงมากที่สุด ชายผู้ที่ถูกวางให้เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของยุคใหม่ในแอนฟิลด์ เขาคืออเล็กซานเดอร์ อีซัค กองหน้าชาวสวีเดนวัย 25 ปี ผู้มีค่าตัวสูงถึง 125 ล้านปอนด์ ค่าตัวที่ทำลายสถิติของสโมสร และทำให้เขากลายเป็นความหวังสูงสุดของทีมภายใต้การคุมของ Arne Slot แต่หลังผ่านไปกว่า 6 นัดในพรีเมียร์ลีก สิ่งที่แฟนบอลได้เห็นกลับไม่ใช่ Isak ผู้ล่าประตู ไม่ใช่ชายที่เคยทำให้แนวรับของแมนเชสเตอร์ซิตี้หรืออาร์เซนอลต้องสั่นสะท้านในสีเสื้อนิวคาสเซิลในสนาม เราเห็นเพียงชายร่างสูงผู้ดูอึดอัดเหมือนยังหาจังหวะของตัวเองไม่เจอ 311 นาทีที่เขาลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 1 ประตู จากคาราบาวคัพ 1 แอสซิสต์ที่แฟนบอลยังถกเถียงกันอยู่ว่ามันตั้งใจหรือฟลุก และสิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือ เขายังไม่มีแม้แต่ลูกยิงเข้ากรอบในพรีเมียร์ลีก ใช่ครับลิเวอร์พูลได้ตัว Isak มาแล้ว แต่ Isak ตัวจริง คนที่ทุกคนรอคอยยังไม่มา ดีลนี้ยืดเยื้อยาวนานเกือบทั้งซัมเมอร์ จากข่าวลือ สู่การเจรจา จนถึงการที่ Isak ถึงขั้นหยุดซ้อมเพื่อกดดันให้นิวคาสเซิลยอมปล่อยตัว แฟนบอลต่างเฝ้ารอวันที่เขาจะสวมเสื้อแดงเพลิงอย่างเต็มตัว แต่เมื่อเขามาถึง ทุกอย่างกลับดูช้ากว่าที่ควรจะเป็น เขาเหมือนเครื่องจักรราคาแพงที่ยังไม่ได้อุ่นเครื่อง และนี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด การรอคอยที่แฟนลิเวอร์พูลคิดว่าจบลงในตลาดซื้อขาย แต่แท้จริงแล้ว มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเอง เมื่อพูดถึงดีล Isak แฟนบอลหลายคนอาจมองว่าลิเวอร์พูลชนะศึกตลาดนักเตะในซัมเมอร์นี้ได้อย่างงดงาม แต่ความจริงชัยชนะนั้นต้องแลกด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่ชื่อว่าความฟิตและจังหวะฟุตบอล ตลอดหลายสัปดาห์ของตลาดซื้อขาย Isak ตกเป็นข่าวรายวัน เขาอยากย้ายไปแอนฟิลด์แต่นิวคาสเซิลไม่ต้องการเสียกองหน้าคนสำคัญ จนสุดท้าย เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่แฟนบอลไม่คาดคิด เขาหยุดซ้อมเพื่อกดดันต้นสังกัดให้ยอมปล่อยตัวออกจากทีม ใช่ครับ เขาไม่ได้บาดเจ็บ แต่เลือกที่จะหยุดเล่นฟุตบอลด้วยตัวเอง และการหยุดนั้นเองที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะระหว่างที่เพื่อนร่วมทีมลงซ้อม ลงเกมอุ่นเครื่อง และรักษาความฟิต Isak กลับต้องนั่งรออยู่ที่บ้าน รอวันที่โทรศัพท์จากลิเวอร์พูลจะดังขึ้น Arne Slot เคยพูดถึงเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมา เขาเพิ่งได้ปรีซีซั่นจริงๆของตัวเอง หลังจากไม่ได้เล่นมาเกือบ 4 เดือน คำพูดนั้นอาจฟังดูเรียบง่าย แต่สำหรับนักฟุตบอลระดับพรีเมียร์ลีก 4 เดือนคือช่องว่างที่มหาศาล ทั้งร่างกาย จังหวะสัมผัสบอล และสภาพจิตใจ ผลลัพธ์จึงออกมาอย่างที่เห็นในสนาม เขาดูขาดความเฉียบคม จังหวะการวิ่งไม่สัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีม และที่สำคัญที่สุด เขายังไม่สามารถปรับตัวเข้ากับระบบของสล็อตได้เลย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้ฟอร์มจะยังไม่เปล่งประกาย โค้ชสล็อตกลับพูดด้วยรอยยิ้มว่า ตอนนี้แหละ เขากำลังจะเริ่มต้นจริง ๆ บางทีการเริ่มต้นที่ช้าอาจไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดีพอ แต่มันอาจหมายถึงว่าเวลาของ Isak เพิ่งจะเริ่มเดินเท่านั้นเอง หลังจากหลายสัปดาห์ที่แฟนบอลได้เห็นเพียงเงาของอเล็กซานเดอร์ อีซัค สิ่งที่ทุกคนรอคอย อาจกำลังจะเกิดขึ้นในที่สุด ก่อนเกมใหญ่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Arne Slot ออกมาพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจ เขากล่าวว่า ตอนนี้เขาฟิตเต็มร้อยแล้ว และเราจะได้เห็นของจริงเสียที ประโยคสั้นๆ แต่มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง เพราะนี่คือครั้งแรกที่สล็อตพูดถึง Isak ด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่น และถ้าเราย้อนกลับไปดูตัวเลขจากฤดูกาลก่อน Isak ไม่ใช่กองหน้าธรรมดา เขาคือหนึ่งในนักเตะที่เฉียบคมที่สุดของพรีเมียร์ลีก เฉลี่ยยิงได้ทุกๆ 119 นาที และมีอัตราการเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูสูงติดอันดับต้นของลีก เขาไม่ได้พึ่งพาโชค ไม่ต้องใช้โอกาสมากมาย เพียงครึ่งจังหวะ เขาก็สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ทันที มันคือศิลปะของการจบสกอร์ที่หายากในยุคนี้ และตอนนี้เขากลับมาพร้อมแล้ว ทั้งแรงกายและแรงใจ สล็อตบอกว่า เราไม่สามารถตัดสินเขาได้ใน 6 สัปดาห์แรก เพราะตอนนั้นเขายังไม่พร้อมจริงๆ แต่จากนี้ไป ทุกการสัมผัสบอล ทุกการวิ่ง ทุกจังหวะยิง จะเป็นการพิสูจน์ว่าลิเวอร์พูลไม่ได้จ่าย 125 ล้านปอนด์ไปโดยเปล่าประโยชน์ นี่คือจุดเปลี่ยนของ Isak จากนักเตะที่ถูกตั้งคำถาม สู่ชายที่พร้อมจะตอบทุกคำถาม ด้วยผลงานในสนาม และถ้าคำพูดของสล็อตเป็นจริง เรากำลังจะได้เห็น Isak ตัวจริงเป็นครั้งแรก ใต้แสงไฟของแอนฟิลด์ การฟิตสมบูรณ์ของ Isak คือจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ เพราะในระบบของ Arne Slot กองหน้าไม่ใช่แค่ตัวจบสกอร์อีกต่อไป สล็อตต้องการมากกว่านั้น เขาต้องการผู้นำแนวรุก คนที่เริ่ม pressing ตั้งแต่จังหวะแรก คนที่วิ่งตัดช่อง สร้างพื้นที่ให้เพื่อน และเป็นศูนย์กลางของการโจมตีทั้งหมด Isak คือคนที่ถูกเลือกให้ทำหน้าที่นั้น ในระบบของลิเวอร์พูลยุคใหม่ เขาไม่ได้ถูกสั่งให้ยืนรอบอลอีกต่อไป แต่ต้องเป็นคนเริ่มต้นการไล่บอล เป็นคนกดดันแนวรับคู่แข่งให้พลาด และในขณะเดียวกัน ต้องพร้อมระเบิดสปีดเพื่อเข้าทำทันทีที่ทีมได้บอลกลับมา ฟังดูอาจเหมือนง่าย แต่ความจริงมันเหนื่อยมหาศาล กองหน้าที่ดีอาจยิงได้ 20 ลูกต่อฤดูกาล แต่กองหน้าที่ยิ่งใหญ่ต้องทำได้มากกว่านั้น ต้องทำให้คนอื่นเล่นดีขึ้นด้วย Isak มีทุกอย่างที่จะเป็นแบบนั้น รูปร่างสูงใหญ่ ความเร็วที่เหนือกว่ากองหลังส่วนใหญ่ในลีก และเทคนิคที่ละเอียดในพื้นที่แคบ สิ่งที่ทำให้เขาไม่ใช่แค่เครื่องจักรยิงประตู แต่เป็นเหมือนตัวเชื่อมต่อที่ทำให้แนวรุกของลิเวอร์พูลเคลื่อนไหวอย่างมีชีวิต Arne Slot เคยพูดชัดเจนว่า ถ้าเขาอยากเป็นกองหน้าระดับโลก เขาต้องเป็นมากกว่าคนที่ยิงได้ และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ Isak กำลังกลายเป็น จากกองหน้าผู้รอจังหวะ สู่ผู้นำแนวรุก คนที่จะนิยามบทบาทใหม่ของหมายเลข 9 แห่งลิเวอร์พูล 6 สัปดาห์แรกของ Alexander Isak อาจไม่ใช่สิ่งที่แฟนลิเวอร์พูลหวังไว้ แต่บางครั้งการรอคอยก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างตำนาน จากชายที่ต้องนั่งดูเพื่อนร่วมทีมซ้อมอยู่ห่างๆ สู่กองหน้าที่ต้องพิสูจน์ตัวเองทุกนาทีในสนาม เขาผ่านช่วงเวลาที่โลกภายนอกเต็มไปด้วยคำถาม เขาคุ้มไหม เขาจะไหวเหรอ กับค่าตัว 125 ล้าน แต่ตอนนี้ไม่มีข้อแก้ตัวอีกแล้ว Isak ฟิตเต็มร้อยพร้อมเต็มที่ และกำลังจะได้โอกาสพิสูจน์ว่า เขาคือคนที่ลิเวอร์พูลรอคอยมาตลอดทั้งซัมเมอร์ Arne Slot เองก็พูดชัด สิ่งที่ผมต้องการจากเขาคือแค่สิ่งเดียว ประตู และสำหรับกองหน้าหมายเลข 9 แห่งแอนฟิลด์นั่นคือคำตอบที่ง่ายที่สุด แต่ยากที่สุดในเวลาเดียวกัน ทุกสายตาจะจับจ้องมาที่เขา ทุกเสียงวิจารณ์จะกลายเป็นแรงกดดัน แต่สำหรับ Isak นี่อาจไม่ใช่ภาระ แต่มันคือเวทีที่เขารอคอยมาทั้งชีวิต และคำถามสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็คือ เมื่อเสียงนกหวีดดังขึ้นอีกครั้งที่แอนฟิลด์ เราจะได้เห็น Alexander Isak ตัวจริงหรือไม่ คุณคิดว่า Isak จะเป็นความหวังใหม่ของลิเวอร์พูลหรือความผิดพลาดราคาแพง คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลร้อนๆแบบนี้ ในครั้งต่อไปเพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ